มาฮะ Tien-Review ฮะ คลิปที่แล้วครับผม unbox เจ้ากล่องนี้ไปนะ กล่องนี้คืออะไรนะ กล่องนี้คือ ผงล้างถังซักผ้านั่นเองนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ย ก็จะมีคราบนะ ไม่ว่าจะเป็นจากฝุ่นผงเสื้อผ้าของเราก็ดี หรือ ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกที่มันตกค้างอยู่ในถังเจ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยนะ อันนี้เครื่องซักผ้าตัวเดียวกับที่ผมรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ นี่ใช้นานมากนะเครื่องนี้ ก็วันนี้ได้ผงล้างซักผ้าซักผ้าแต่เราซักผงล้างเครื่องซักผ้า washing machine tank cleaner นะ อืม ก็ข้างใน ที่เคยแกะกล่องไว้ กล่องนึงเนี่ยมันมีอยู่สามถุงด้วยกัน นี่หนึ่งสองสาม นะ วันนี้ก็จะ เอามา ใช้งานละว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค หน้าถุงเนี่ยเขาบอกว่าใช้งาน นะครับหนึ่งถุง ต่อหนึ่งครั้งในการล้างถัง นะ คู่มือก็จะมีอยู่ด้านหลังบอกอยู่ นะว่าทำอะไรยังไงล้างถังก่อนล้างหลังล้าง ฆ่าเชื้อโรคล้างนู่นนี่นั่นนะอืมขออนุญาตวางไว้ก่อน ทีนี้วิธีใช้งานนะครับผมก็ เปิดฝา เจ้าเครื่องซักผ้าขึ้นมานะครับมันจะมีช่องบอกอยู่ว่า อันไหนเป็นซักอันไหนเป็นปรับผ้านุ่มนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาซึ่งก็แน่นอน ตัวนี้ พอเรา ฉีกซองอืมค่อนข้างแน่นนะครับ ถ้าฉีกไม่ได้แล้วต้องไปหาอุปกรณ์เสริมนะแต่ไม่เป็นไรจะลองฉีกดู นะ อืมปรากฏว่าฉีกแบบนี้ดื้อๆก็ได้นะครับนี่ฉีกอย่างนี้เลย นะ ฉีกซองออกมาครับเอามาดูก่อน อ่าเป็นลักษณะเม็ดๆนะครับแล้วก็มีผงต่างๆอยู่ นะอันนี้ผมใส่ไปในช่องใส่ผงซักฟอกไปเลยนะ อืมเขาบอกใช้ครั้งละหนึ่งซองก็เทไป นะ อ่า เรียบร้อย จากนั้นฮะเราก็ ปิดเข้าไป ทีนี้ครับมาที่แผงกลของปุ่มควบคุมนะเดี๋ยว อ่ะ ดู วิธีใช้เรากด power on เนี่ยแสงสะท้อนนิดนึงนะครับหลังคาข้างบนลงมา จากนั้นนะครับเลื่อนมาดูเมนูซักครับ นี่ นะ ปกติเราก็เลือกเมนูซักทำความสะอาดนะครับแต่ทีนี้เราบอกว่าเราจะล้างถังซักนะครับแล้วก็มาที่ ตรงที่ล้างถังซักนะครับ ปกติจะเป็นโปรแกรมซักนะครับซักปกติซักด่วนนะครับล้าง พิเศษนะครับแล้วก็ล้างถังซักนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นโปรแกรมล้างถังซักนะครับ ก็ใช้เวลา สองชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ก็ ปิดฝาลงครับ จากนั้นนะครับก็ กดนะครับ ก่อนจะไปกดครับ นี่ฮะ เผื่อลืมตอนต้นคลิป ผงฮะล้างฮะถังซักผ้าครับ เราจะเริ่มแล้วนะ วางไว้ก่อนเท่ๆปิดปึ๊บ ตั้งโปรแกรมเครื่องครับแล้วก็กด เริ่มต้น นั่นไงผมลืมปิดตัวนี้กลับไปกลับไปก่อน อ่า จากนั้นก็เหมือนเดิมครับกดเริ่มครับ เนี่ย ผงเนี่ย ลงมาแล้ว ผงล้างเครื่องนะครับ อันนี้ปกติโปรแกรมซักล้างเครื่องเนี่ยผมก็ล้าง ด้วย ผลิตภัณฑ์ ซักผ้าปกติเนี่ยแหละแล้วก็ใช้โหมดนี้นะมีครั้งเนี้ยเอา ผงเนี่ยสำหรับล้างเครื่องซักผ้ามาใช้ โดยเฉพาะนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวให้เขาทำงานไปแล้วเดี๋ยวผมมาดูเป็นระยะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค มา หลังจากที่เราทำโปรแกรมการ ซักล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับจะพบว่าที่บริเวณก้นถังจะมีเศษ ต่างๆเต็มไปหมดเลยผมเข้าใจว่าเป็น พวกตะไคร่กับเศษต่างๆที่อยู่รอบถังที่เรา ทำเมนูการซักล้างเครื่องไปนะครับอาจจะเป็นตะไคร่หรืออะไรก็ตาม ที่มันไม่สามารถ ลงระบายได้นะครับก็ จะทำการ เช็ดล้างเบื้องต้นก่อนนะครับ มันไม่ลง ไปหมดนะครับแต่ก็เห็นได้ว่ามี เศษตะไคร่นะครับอาจจะมีเส้นผมปนมาบ้างนะ อืมหลังจากใช้เครื่องล้างนะครับ ก็ตอนที่ล้างถังปกติอะเราไม่ไม่เห็นไอ้เจ้าเศษแบบนี้นะ อืมพอ มาใช้เจ้าผงล้างเนี่ยมันได้เห็นเศษแบบนี้นะ อืม เนี่ยก็จะพยายามเช็ดออกนะครับ อืม ตอนแรกเข้าใจว่าจะสับๆแล้วออกง่ายๆนะ ไม่ไม่ได้ออกง่ายๆนะ อืม ต้องแบบ เช็ดสักพักหนึ่งเลยอะเออ นะ เข้าใจว่าเป็นตะไคร่น้ำนะ แบบ อืม น้ำยาล้างมันก็เลยออกมานะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องเช็ด ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ระหว่างนี้ โอเคฮะ นะฮะ มันก็สภาพในถังนะครับ หลังจากใช้ เจ้าน้ำยา ซักล้างนะครับ ตะไคร่ครับ หลุดออกมาครับ จากน้ำยาล้างนะ ตอนล้างปกติอ่ะมันไม่ ไม่ได้ออกมาขนาดนี้นะ พอใช้ น้ำยาล้างถังแล้วอ่ะ มี ตะไคร่แบบนี้ออกมาในถังซักผ้าของเรานะครับ อืม ทุกทีมก็กดแค่เมนูล้างถังปกตินะ เนี่ยดูดิ เห็นปะ ตะไคร่นะครับที่ล้างถัง ในเครื่องซักผ้านะครับอันนี้ นี่นะ ผมเอา อันนี้มา ล้างถังนั่นเองนะ อืม นี่ล้างถังนะครับ ก็ ก็ถือว่า ทำความสะอาดถังซักผ้านะครับ ที่เห็นอยู่ ตอนนี้คือในถังซักผ้านะครับ ดูครับ คราบครับ ที่ได้จากการใช้ เจ้า เจ้านี่ครับ washing machine tank ครับ นี่นะ ล้างถัง ตะไคร่ออกมาดีมากเลย นะ ก็คือผมเข้าใจว่า มันถูกชะล้างไปประมาณหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพวก เศษคราบตะไคร่หลังจากที่น้ำปั่นออกหมดแล้วเนี่ย มันไม่หมดไปซะทีเดียวนะครับ ครับ จะมี เศษตะไคร่ติดอยู่ จำนวนหนึ่งนะ ตอนที่เรา จะกลับมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมต้องตั้งโปรแกรม ล้างแบบ พิเศษอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้คือไม่ได้ใช้ผงแล้วนะ จะเป็นการล้างถังเปล่านะครับ เพราะว่าดูแล้ว ก้นถังเนี่ยมีเศษตะไคร่เต็มเลยตอนนี้หลังจากใช้เจ้าผงล้างนะครับ ก็ถือว่า หลุดออกมาได้ดีนะครับ อืม ดูฮะ เช็ดไปเพลินๆนะครับ ผงล้างเนี่ยถือว่า มหัศจรรย์นะ ลำบากเช็ดล้างกันอีกนะครับ อืมแต่ไม่เป็นไรฮะ เพื่อความ สะอาดของเสื้อผ้าเรานะครับ อันนี้คือ มุมมองที่อยู่ในถังนะครับ เป็นไง แปลกตาดีไหมครับ มุมมองในถังซักผ้าครับ อืมไปใครจะเชื่อครับ เเช็ดล้างกันไปครับ นี่ฮะ เช็ดไปหลายรอบเลยฮะ ทำความสะอาดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ช่วยถนอมอายุการใช้งานของเครื่องเราไปด้วยนะเวลามี เศษมีอะไรติดถังเรานะครับอืม อันนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับพวก เรา เศษทั้งหลายครับ อืม โอเค เช็ดไปประมาณนึงละเดี๋ยวจะตั้งซัก อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นรอบน้ำเปล่าละรอบนี้นะ อันนี้มันแกะทำความสะอาดกันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ อ่า โอเค ไปดู นี่ฮะ ตัวแผ่นกรองนะครับที่อยู่ในเครื่อง สามารถถอดออกมาได้นะแล้วก็ ถอดไปล้างได้นั่นแหละอืมเดี๋ยวขอเช็ดล้างตรงนี้หน่อย เอ๊ะ เช็ดไปครับตรงไหนแกะได้เราแกะครับ เช็ดไปฮะ อ่า แล้วก็ มา นี้ถอดของ ฝั่งที่แล้วไปแล้วนะถอดของอีกฝั่งครับ นี่ จะมีไส้แบบนี้อยู่นะครับที่ สามารถถอดมาทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ ถอดแล้วก็ เช็ดไปครับ เบื้องต้นนะ ในถังผมก็ ทยอยเช็ดออกนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะ เช็ดออกได้นะครับเดี๋ยวตั้งโปรแกรมซัก เพื่อทำการล้างถังให้เสร็จอีกสักรอบหนึ่งนะ ถือว่าเป็นการล้างรอบใหญ่ นะ นี่คือ ข้างในเบ้านะครับที่เช็ดออก เดี๋ยว เอา เจ้า ไส้กรองครับ ไส้กรองนี้นะ สองอันเดี๋ยวเอาไปล้าง ข้างนอกดู นะ มาต่อกันเนี่ย จุดที่สามารถถอดไปล้างได้นะครับ ในเครื่องซักผ้านะครับ ก็คือเจ้านี่ครับ ตัวกรองนะครับ เมื่อกี้ถ่ายมุมมองข้างในแล้วนะครับ ก็คือกดนะครับลงไปแล้วก็งัดออกมาก็จะหลุดออกจากตัวเบ้าแล้วนะครับ มีสองอันนะครับ ซ้ายขวาครับ นี่แผนกล้องให้ดูครับ อ่า ถ่ายกันยันในเครื่องซักผ้าเลยทีเดียวนะครับ สองอันเดี๋ยวเอาไปล้างนะครับ มาถอดจากเครื่องซักผ้ามาเมื่อตะกี้นะครับ เจ้าสองชิ้นนี้นะครับที่เห็น ในเครื่องซักผ้าเนาะก็เดี๋ยวแกะออกมา มันสามารถแกะออกมาล้างได้นะครับ นี่ข้างในมันจะมีสองชั้นแบบนี้นะครับ อ่า นี่ จะมีเศษด้าย เส้นผมต่างๆที่เป็นเศษนะครับ วิธีการเราก็ต้องหา แปรงหรืออะไรสักอย่างมาล้าง แต่อันนี้ยังไม่ได้เอาแปรงมาก็ ล้างน้ำไปก่อนนะ อ่า สามารถถอดล้างแบบนี้ได้นะครับ พวกเศษต่างๆนะครับ อ่า นะ เส้นผมเส้นด้ายนะครับ อ่า คราบตะไคร่ ต่างๆนะครับ ล้างออกมาได้ อ่า แม้ อุปกรณ์งอกครับ แปรงสีฟันเก่ามีค่าอย่าเอาไปทิ้งฮะ ประเด็นก็คือพวกซอกๆรูเล็กๆเนี่ยเราจะล้างลำบากนะ ถ้ามีแปรง เล็กๆก็ขัดได้นะครับ อันนี้ แกะออกมาครับ นี่ฮะ เศษต่างๆนะครับ ก็เปิดไว้เลยครับ แล้วก็ แน่นอนครับ โซโล่ด้วยน้ำยาล้างจานครับ <laughs> นะ กดๆไปฮะ ชิ้นแรกครับ ให้ได้ล็อกก็จะเข้าล็อกแบบนี้นะครับ อีกอันนึงครับ เหมือนกันนะฮะ ประกอบกับนะครับ วางยังมีเศษติดอยู่ อ่าโอเค สว่างใสขึ้นมาแล้ว เศษเล็กน้อยช่างมันครับ อ่ะ วางแบบนี้ฮะ ก็คือให้มันเข้าล็อกนั่นเอง นะมันจะเป็นลักษณะนี้ก็วางเข้าไป อื เรียบร้อยสองอัน เดี๋ยวไปประกอบเข้าเครื่องซักผ้าไปต่อ ปึ๊บ มา ประกอบเข้าเครื่องซักผ้าครับ นี่ฮะที่แกะล้างเมื่อสักครู่นะครับ วิธีใส่ครับ ก็คือ วางนะครับ ปึ๊บ ช่วงนี้จะมีตะขอเกี่ยวอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปในล็อกครับ กด นะครับ ให้มันพอดีล็อกครับ มันก็จะเข้าไปแกรกเรียบร้อยครับหนึ่งด้านครับ ด้านต่อมาครับ ก็เหมือนกันนะกดเข้าไปในเบ้านะครับ แล้วก็กด แกรกครับ อ่าถ้าไม่ได้ตบๆหน่อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยฮะ นี่เราก็จะได้ ถังซักผ้าที่ล้างแล้ว โอเคฮะ น่าจะจบคลิปแต่เพียง เท่านี้ฮะเหมือนเดิมฮะถ้าเกิดล้างถังครับ ก่อนจะกดอีกรอบนะครับผมใช้เจ้านี่ล้างนะครับ เนี่ย washing machine tank ครับ ถือโอกาสล้างถังซักผ้านั่นเองนะครับ โอเคฮะ สำหรับใครที่หานะครับ ผงนะครับ ล้างถังเครื่องซักผ้าครับ อันนี้ ออกดีเหลือเกินนะครับ เมื่อตะกี้นี้ล้างไปแล้วนะครับ หากันได้นะครับ ทางมุมซ้ายนะครับ ผมแท็ก product เอาไว้นะครับ เผื่อไปล้าง ถังซักผ้ากันนะครับ นี่ ใช้งานจริงฮะ รีวิว ถ่ายเข้าไปในถังเนี่ย นี่เข้าไปได้ครับ แต่มืดแล้วตอนนี้ โอเคฮะ